ตามรอยพระพุทธเจ้า สารคดีชุดยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา ใช้เวลาดำเนินงานนานกว่า สาม ปี ถ่ายทำในประเทศอินเดียนานกว่า สี่ เดือน ด้วยทุนสร้างนับ สิบ ล้านบาท เพื่อให้เป็นสารคดีเชิงประวัติศาสตร์และมนุษยวิทยาที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย เรื่องราวของศาสดาเอกองค์หนึ่งของโลก ผู้มีปรัชญายึดหลักทางสายกลาง ตามรอยพระพุทธเจ้าจะพาผู้ชมย้อนเวลากลับไปในอดีต ครั้งสมัยก่อนพุทธกาลเพื่อเรียนรู้สภาพสังคมและความเชื่อในดินแดนชมพูทวีป ก่อนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางความเชื่อครั้งใหญ่ ความรุ่งเรืองและมั่นคงอย่างถึงขีดสุดของศาสนาพุทธในสมัยพุทธกาล ความล่มสลายและสูญสิ้นไปจากแผ่นดินเกิดอย่างสิ้นเชิงในสมัยหลังพุทธกาล อะไรเป็นสาเหตุของความเสื่อมสลายในครั้งนั้น ความแตกต่างทางความเชื่อของศาสนาพุทธแต่ละนิกายเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมชาวอินเดียจึงยังคงรักษาความเชื่อทางศาสนาฮินดูเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ตามรอยพระพุทธเจ้า สารคดีความยาว สิบสอง ชั่วโมงที่พร้อมจะเปิดเผยความจริงอย่างลึกถึงแก่น ตามรอยพระพุทธเจ้า สารคดีคุณภาพจากพาโนรามาเวิลด์ไวด์